แกฉันท้องผูกอ่ะมียาตัวไหนแนะนำให้กินบ้าง
จะกินยาอีกแล้วเหรอ เป็นท้องแค่ท้องผูกนี่กินยาเลยเหรอ
มันถ่ายไม่ออกอ่ะ
ท้องผูกกินง่ายๆอย่างนี้เลยกินอาหารเป็นยานี่เตรียมไว้ให้แล้ว แค่เม็ดแมงลัก ชงกับน้ำอุ่น หนึ่งถึงสอง ช้อนชาแค่นั้นเอง ผลักของเสียในลำไส้ออกด้วย ลดกลิ่นตัวด้วยนะ
นี่
ใครที่เป็นสิว ใครที่เป็นใครที่เป็นสิว หรือว่าใครที่เป็นฝ้าเนี่ยก็เกิดจากเกิดจากระบบภายในด้วย
อ่ะ
เคยได้ยินไหมว่ากระเพาะของเราอ่ะเหมือนสมองที่สองที่เขาบอกว่า
เคยได้ยิน
you are what you eat อะกินอะไรก็ได้อย่างนั้น เวลาที่เรากินน้ำน้อยมันทำให้เราท้องผูก ร่างกายก็จะส่งผลเสียออกมาไม่ว่าจะเป็นสิวกลิ่นตัวหรือกลิ่นกาย แค่กินแค่นี้เอง วันละหนึ่งแก้วก่อนนอน เช้ามาถ่ายโล่งแน่นอน
อุ้ยง่ายมาก
ง่ายมากวิธีทำก็ง่ายก็ถึงบอกว่า ลองชิมดูกินง่าย
หาซื้อง่ายด้วยนะ
ถ้าใครกินยากก็ผสมน้ำผึ้งลงไปนิดนึง แต่ถ้าใครกินได้ก็กินแบบนี้ดีกว่า โดยที่ไม่ต้องมีน้ำผึ้งก็ได้ กินง่ายไหม
อืม
เนี่ย
กินง่ายกว่ากินยาอีก
แต่สุดท้ายนะครับ มีข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังก็คือต้องให้เม็ดแมงลักเขาพองตัวเต็มที่ก่อน ถ้าไม่ได้พองตัวเต็มที่ เขาจะไปพองในลำไส้ทำให้เขาไปดูดน้ำในลำไส้ของเราเพิ่มเติมนั่นเองทำให้อุจจาระแข็งด้วยนะครับ นี่เริ่มเปลี่ยนอาหารเป็นยากันได้แล้วนะครับ ใครที่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนเริ่มจากตัวเองก่อนนะครับ